ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบน ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายแบน ถึงตาคุณแบนแล้ว ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายแบน ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตาคุณเลือกแล้ว
I write my own destiny.
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
สำแดง
May the spirits of heaven and earth bless this place.
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายแบ่ง ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายแบ่ง ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เป็นหมีที่น่ารัก
เหลืออีก10วินาที ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ ข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ เซฟิร่าเป็นของข้า
No, no, no.
อันไหนตัวจริงกันนะ ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า แกคิดจะไปไหน ขอกอดหน่อย กำลังไปหานะ อันไหนตัวจริงกันนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
First blood! An ally has been defeated.
หวานไปหน่อย
You have been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อย่าวิ่งหนีข้านะ ไม่ต้องตกใจ เจ้าซ่อนนะ เดี๋ยวข้าหา
Dragon has been defeated.
รู้เลยว่าอะไร
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ฮันนิชยังไม่พร้อม
Slayer has been defeated.
อันไหนตัวจริงกันนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาไปกิน
คิดถึงกลิ่นอายของแม่จังเลย ไม่ต้องตกใจ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate.
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ ข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ ขอกอดหน่อย กำลังไปหานะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไปไหน
super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Enemy onslaught.
ขอแค่เจ้าซ่อนนะ เดี๋ยวข้าหา
Your tower has been destroyed.
ไม่ต้องตกใจ
Dead wrong.
กำลังไปหานะ อันไหนตัวจริงกันนะ
Your team has destroyed a tower. Enemy bloodbath. You have defeated an enemy.
คิดถึงกลิ่นอายของแม่จังเลย แกคิดจะไปไหน เจ้าซ่อนนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซ ฟิร่านั้น
Your tower has been destroyed. Enemy dominated.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อันไหนตัวจริงกันนะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
กำลังไปหา
Has been defeated.
ขอกอดหน่อย
Dragon has been defeated.
ไม่ต้องตกใจ เจ้าซ่อนนะ ข้าหา อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
You have defeated an enemy.
แกคิดกำลังไปหานะ อันไหนตัวจริงกันนะ
An ally has been defeated.
เซฟีร่าเป็นของข้า เจ้าซ่อนนะ
Skill ultimate ยังไม่พร้อมป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Ultimate! Shut down! An ally has been defeated.
Skill ultimate พร้อมแล้ว ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Dark Slayer has been defeated.
อย่าวิ่ง หนีข้านะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กำลังไปหานะ
Enemy shut down. An ally has Been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
รวมกันเราอยู่ เจ้าซ่อนนะ เดี๋ยวข้าหา ย่าคิดถึงกลิ่นอายของแม่จังเลย อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
No, no, no.
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ ข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
Holy Dragon has been defeated.
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า ย่ากำลังไปหานะ
An ally has been defeated.
แกคิดจะไปไหน
Enemy double kill.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ตาย
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อย่าวิ่งหนีข้านะ ไม่ต้องตกใจ
ฝากดู buff ฟ้าให้ที
Dark Slayer has been defeated.
ข้า
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เจ้าซ่อนนะ เดี๋ยวข้าหา เซฟีราเป็นของข้า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
กำลังไปหานะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Enemy onslaught. An ally has been defeated. Enemy ultimate.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Enemy double kill. Defeat.
Self-enlightenment.